สวัสดีค่ะ มาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันใน Minecraft สร้างตัวละคร VTuber สาวสวยกันอีกแล้ว แล้วก็ยังอยู่ในกลุ่มของ Hololive นะคะ รุ่น 2 กันเหมือนเดิม วันนี้เราจะมาสร้างซูบารุหรือว่าโอโซระซูบารุกันนะคะ เป็นเพศหญิงเหมือนกัน จะออกแนวแบบค่อนข้างที่จะทอมๆหน่อยอะไรเงี้ย สูง 153 เซนติเมตรนะคะซูบารุเนี่ยจะมีนิสัยที่คล้ายกับเด็กผู้ชายพอสมควรเลยนะคะ เธอเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก แล้วก็ร่าเริงอยู่เสมอนะ ก็ตอนนี้เนี่ยมีชุดใหม่ด้วยนะ เห็นอยู่แบบชุดสาวหวานมากๆเลยนะคะ ส่วนชุดที่แบบใส่ประจำคือเป็นชุดคล้ายๆกับชุด นักบอลนะ แล้วก็แบบมีที่โทรโข่งอยู่ข้างๆนะคะ แล้วก็ใส่หมวกด้วย ไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าเกจะสร้างออกมาเป็นยังไงนะ ไปชมกันเลย
I don't need a bunch of red parcels with ribbons. All I want is a shoulder that's tried.
I don't need a bunch of red parcels with ribbons. All I want is a shoulder that's
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ